Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอบตามมารยาท
อะไรนะ
อาทิตย์ละที่รักอีกทีสิ
ร้องเพลงไง อันนี้เริ่มแล้วเหรอฮะ
ไลฟ์แล้ว
อ๋อ
วันนี้มาร่วมงานคู่รักมาร่วมงานเป็นไงบ้าง
เป็นอะไรคะ อ๋อครับผมวันนี้ก็มาร่วมงานของ Cetaphil ครับผมก็ ในงานเนี่ยเขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมาคู่กันนะครับก็เลยต้องมีเราสองคนคู่กันนะครับผมก็เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวนะครับผมก็สามารถไปใช้ได้รับรองว่าสำหรับผิวที่แพ้ง่ายแน่นอนครับผม
เอาปรางเป็นไงปรางเป็นไง
อะไรนะคะ
คุณปรางเป็นไงล่ะคะตอนนี้
ก็มีมาเรื่อยๆได้อีกค่ะ
อ่า
แล้วแบบได้ร้องเพลงด้วยก็เป็นสิ่งที่ชอบทำอยู่แล้ว
อย่างเพลงนี่คือตั้งใจเลือกมาเลยไหมคะ
อันนี้เตรียมตัวไม่ค่อยทันเหมือนกันค่ะ
อะไรนะครับ ใช่ครับผมก็พยายามหาได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหมายถึงว่าคราวที่แล้วพอร้องเพลงสดไปคนก็โอ้โหคาดหวังกันเลยว่าแบบ
อุ้ยชอบมากเออ
รอบหน้าจะต้องออกมาอย่างนี้งั้นผมกดดันนะฮะผมบอกตรง คือผมเนี่ยก็พยายามทำให้ดีที่สุดแหละในแต่ละทุกๆโชว์อะไรเงี้ยก็พยายามเลือกเพลงมาครับผม
มีเวิร์กช็อปด้วยเมื่อกี้
แล้วก็เป็นเพลงรักเนาะ
อะไรนะครับ
เป็นเพลงรักทั้งสองเพลงเลย
ใช่ก็มันเป็นเพลงแบบสนุกสดใสไงเข้ากับงานอะไรประมาณนี้
สดใสตามงาน แต่ก็แบบอยากให้เราโกรธกันก็ลองจ้างได้ค่ะจ้าง
อย่าเลยอย่า ไม่โกรธกันดีกว่า
อันนี้เพลงรักที่ร้องออกมาจากปากหรือออกมาจากใจ
ครับผม เออ นานๆเขาจะได้แซวนานๆเขาจะได้แซวเอาหน่อย
โอ้ถามเขานี่
ไหนตอบเขาหน่อย
ร้องมาจากปากแต่ inner มาจากใจ
อ่า
ก็คนเนี้ยเล่นบนเวทีเราไม่หันมามองเลย ทำไมถึงไม่หันมามองเลย
จริงๆ
เอ๊ะ
เวลาเลือกร้องเพลงมันต้องใครเป็นคนเลือก
คืออย่างวันนี้ได้สองเพลงก็เลยแบบว่าคนละเพลงเลือกคนละเพลง
เป็น balance กันเจอกันตรงกลางครับผมแต่ว่าก็จะค่อนข้างเอียงไปทางฝั่งนี้นิดนึงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือบอกว่าโอ้เลือกได้บอกว่าฉันร้องเพลงนี้ได้เธอร้องได้นิดนึงนะโอเคได้ไปเลยเลือกเพลงนี้เลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับชีวิตผมก็อาจจะมีทางเลือก
เหลือน้อยเหรอ
เดินตามเขา
คือจริงๆเราเลือกแต่ว่า
คนตัดสินใจ
โดนปัดตกใช่ใช่ใช่ครับหลายๆเพลงโดนปัดตกไปครับผม
อ่ะใช่
จริงๆปางเลือกเพราะเลือกเขาเลือกจากอะไรเลือกจากชอบฟังหรือว่ามีช่วงนั้น
คือจริงๆส่วนหนึ่งเป็นเพลงที่บางชอบอยู่แล้วด้วยแล้วเราก็รู้สึกแบบอยากร้องเพลงนี้มานานแต่ว่ามันต้องมีคู่มาร้องด้วยไง
ใช่ ใช่ เออใช่แล้วเขาร้องได้ทั้งเพลงไงผมอาจจะไม่ได้ร้องไม่ได้ทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ย เออ
เออ
อันนี้ร้องหรือบอก
เขาก็แค่บอกว่า เออฉันร้องได้ทั้งเพลงเธอไปฝึกมาแล้วกัน งานหนักเลย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเพลงรักมันร้องง่ายขึ้นหรือเปล่า
ไม่นะครับเพลงรักร้องได้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับผม ใช่ครับผมเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปก็ชื่อว่าคนที่โชคดีกว่า
ใช่เขาโปรโมทเพลงหน่อยเขาโปรโมทเพลงหน่อยเขาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะ
เออพี่ๆช่วยหน่อยนะ อยากเป็นศิลปินที่มีเพลงฮิตกับเขาบ้าง ใช่ก็คือปกติไปทำเพลงคนอื่นแล้วดังกันหมดเลย มีเพลงตัวเองทำแล้วไม่เคยดังเลย รบกวนหน่อย
เป็นไงบ้างพี่อาร์ตเพิ่งปล่อยข่าวเมื่อเช้า
ใช่ก็คือเป็นเพลงที่ผมปล่อยกับค่าย Love Is Entertainment เป็นครั้งแรกนะครับผมเพลงแรกชื่อเพลงว่าคนที่โชคดีกว่า มันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเออเราพยายามทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดความ สุข อยากให้เขามีรอยยิ้มในทุกๆวัน แต่ว่าระหว่างทางที่เราได้ทำให้เขาเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าอุ๊ย สิ่งที่เขามอบกลับมาให้เราเนี่ยโดยที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรนะ มันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงกลายเป็นคนที่โชคดีกว่าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่คือมันก็ inspiration มาจากใครหลาย ๆ คนผมพูดเลยแล้วกันนะ
อ่ะข้างๆ
เดี๋ยวนะไอ้ที่เล่าอ่ะเล่าให้ฟังหรือเล่าให้คนรู้ฟังแล้วหันมองหัน
ไม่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 คือผมมาพูดอยู่แล้วในแต่ละครั้งว่าผมมา inspiration มาจากใครหลาย ๆ คน ใช่คือเพลงนี้คือคนอาจจะมองว่าเอ้ยผมแต่งให้เขาคนเดียวหรือเปล่าแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ผมอยากจะให้มัน relate กับคนเยอะๆผมแค่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเรารู้สึกว่ามันเกิดจากความรักเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เรามองเห็นกันก็พอผมแค่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเป็นความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่ก็ได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ของแม่กับลูกก็ได้ เพราะว่าวันหนึ่งแม่เราเลี้ยงลูกมาเพื่อที่จะให้เรารู้สึกว่าแบบลูกเราอ่ะเป็นคนที่แบบเป็นอยากให้ลูกเรามีคนที่มีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้ แต่ในระหว่างทางที่แม่เลี้ยงเราไปเรารู้สึกว่าโหทำไมรู้สึกดีจังเลยทำไมถึงมีเขาอยู่บนโลกใบนี้ด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนที่ได้แบบ ได้ฟังเพลงนี้ได้แชร์ moment กันต่อว่าคุณรู้สึกกลับกลายเป็นผู้ที่โชคดีกว่ายังไงอะไรประมาณนี้
ข้างๆโชคดีกว่ายังไงครับ
ใครโชคดีกว่ากันใครโชคดีกว่ากัน
ไม่คือแต่ตามความหมายเพลงเขาจะอาจจะหมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่า
หมายถึงว่าอยากจะทำให้คนเนี้ยกลายเป็นคนที่โชคดี
แต่ทำไมคะ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรากลายเป็นคนที่โชคดีกว่า ที่ได้ทำให้อะไรแบบนี้
แต่แปลกเลยก็มีกี่เพลงก็จะแต่งอิงกับชีวิตจริงตลอดเวลาทั้งคู่เลย
มันเป็น inspiration รวมๆครับผม ใช่แต่คือมันตั้งต้นมาจากเรา มันตั้งต้นมาจากเราว่า คือเรื่องเนี้ยมันสิ่งที่ชัดเจนมากกว่า คือผมแค่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยผมแต่งมาจริง ๆ แล้วสำหรับเป็น แฟนคลับโดยเฉพาะเลย เพราะผมรู้สึกว่าผมเห็นภาพเขาเหล่านั้น เวลาเหมือนผมตั้งใจทำผลงานออกมา ให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็รู้สึกว่า โห พอเขาได้เห็นผลงานเราเขารู้สึกว่าผลงานของเรามันดูมีคุณค่ามากเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมผลงานเรามากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าโห มันเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่ที่อาจจะไม่ค่อยได้มีใครได้รับ moment เหล่านี้เลยรู้สึกว่าตัวเองกลับกลายเป็นคนที่โชคดีกว่า
แต่ moment เมื่อกี้เหมือน
แล้วต่างคนต่างโชคดียังไงที่มีกันและกัน
เอาละ เอาละ
feel แปลกๆแล้วพี่คำถาม
ยังไงต่อยังไงต่อ
เออแต่ moment เมื่อกี้เหมือนมุงลุงเราเลยนะ
เออ
อ่าแต่ที่ฟังก่อนเออโชคดีที่มีเขาคือยังไง
โชคดียังไงอะคะคือปังว่าจริงๆอย่างที่บางเคยพูดปังไม่ได้ต้องการอะไรเยอะหมายถึงว่าเออแค่แบบอยู่ให้กำลังใจกันในทุกๆวันเวลาเราเจอเพราะว่าชีวิตคนเราปังว่ามันไม่มีทางที่จะมีความสุขในทุกๆวันเนาะมันก็จะมีวันที่ดีวันที่แย่แต่แบบเออถ้าวันที่เรามีความสุขเราอยากหันไปแล้วอยากเจอเขาวันที่แย่เราอยากหันไปเราก็อยากเจอเขาแค่นั้นมันก็รู้สึกว่าหูยโชคดีจังที่เราแบบไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็เป็นแบบนั้น
เออ อ่ะยังไงคะคุณโอ
ครับผม
คุณโชคดีกว่ายังไงคะ
เออ ฉันไม่ได้ถาม
หมายถึงผมรู้สึกโชคดีกว่ายังไงที่ได้ทำให้เขาหรือว่าผมรู้สึกโชคดีกว่ายังไงกับทุกคน
เขาค่ะเขาเป็นคนถาม
อ่า ผมโชคดียังไงที่มีเขาผมรู้สึกว่ามันก็ดีตรงที่เป็นคนที่คอย support เราแล้วก็เป็นคนที่เข้ามาคอยจัดการชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ย
ไป
หมายถึงจัดการชีวิตเรา
ชีวิตมันยุ่งยากเหรอ
หมายถึงว่าจัดการชีวิตเราให้มันดูมีระเบียบมากขึ้น ดูแบบว่าเออสามารถพูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่องแล้วก็สามารถแบบเออบอกเป็นคนเป็นเหมือนคนที่คอยแนะนำว่าเออสิ่งนู้นดีสิ่งนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยเราลองแบบว่าทำแบบนั้นแบบนู้นไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนเป็นคนที่คอยตะล่อมตะล่อมให้ผมทำสิ่งเหล่านู้นเหล่านี้เหล่านั้นนะ
บางช่วยขยายดิเราเข้าไปจัดยังไง
คล้ายๆแม่เนาะ
ไม่ใช
เออเราเข้าไปยังไงถึงทำให้เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยยังไง
่
ไม่มันเหมือนแบบเราแบบอยากแนะนำสิ่งดีๆให้เขามากกว่าหมายถึง่ว่าเอออยากแบบอยากช่วยเหลือเขาในทุกๆเรื่องจริงๆเขาก็ช่วยเหลือบางเยอะแล้วบางก็เลยเหมือนแบบเอออะไรที่เราแบบมีความรู้หรือว่าแบบมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออเขาทำแล้วเขาน่าจะมีความสุขอยากให้เขามีความสุขแหละจริงๆแล้ว
ใช เป็นผู้อาบน้ำร้อนมาก่อน
อ๋อเวลาเขาแนะนำมาเรามีเอะบ้างไหม
เห็นไหมเหมือนแม่เลยงงมาก
เออเรามีเอะบ้างไหมโอ้
ไม่เอ๊ะหรอกคือจริงๆแล้วเรา
ไม่เอะเลยเหรอไม่กล้าเอะ
ไม่ใช่เราไม่กล้าเอะนะคือผมบอกแล้วผมยืนหนึ่งอยู่แล้วผมไม่สามารถมีใครทำอะไรผมได้
เออ
ว้า
ครับผมผม <laughs> ครับคือถ้าถามว่าเราเอบ้างไหมเราก็บอกอุ้ยตอนแรกเราก็จะรู้สึกว่าเออถ้ามันเข้ากับชีวิตเราแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีเราก็โอเคนะ ใช่
แต่เพื่อนๆคุณบอกว่าจากคนที่ไม่เคยยอมใคร
ครับ
เออเขาล้มแชมป์ไปเรียบร้อยแล้ว
จริงมะเนี่ย
เออ
ผมก็ยังไม่ยอมอยู่นะ
เราเอ่ยชื่อเพื่อนได้เลยนะ
ใครครับ
โอ้โห ไอพาลิเจเจ
ใครครับ
พยานเยอะมากเลยนะคุณ
ไอ้สองคนนั้นมันเด็กเลี้ยงแกะ ใช่อย่าไปเชื่ออะไรมันมาก
ไม่งั้นถามคนเลี้ยงแกะไปเรื่อง
โธ่ <laughs> ครับ
แกะโดน
ครับจริงๆก็ผมยังยืนยันอยู่คำเดิมครับว่าผมก็ใช้ชีวิตของผมไปโดยที่ผมเป็นคนที่ไม่ได้ก็เป็นคนข้างรักกลางๆแล้วกัน
โอ้โอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับผมคือคนชอบบอกผมว่าถ้าจะเต็มแบบเต็ม10ผมให้เท่าไหร่ผมก็จะให้ประมาณ6อะไรเงี้ยแต่คนก็จะชอบจับตามองว่าเออมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ ครับ
หกของเราไม่เท่ากันว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นมั้งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
อีกเรื่องหนึ่งในคู่รักเราปีนึงต้องไปทะเลกี่รอบ
เฮ้ย
เราไปบ่อยมากเลยนะทะเลอ่ะล่าสุดก็ไปมา
เพิ่งไปมาเพิ่งไปทะเลมา
สองรอบสองรอบปีนี้เพิ่งสองรอบเองจริงๆแล้ว ผมเคยพูดกับเขาว่า สิ่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงในปีนี้คือผมอยากจะเปลี่ยนแปลงคือผมอยากจะหวงเวลาการทำงานให้น้อยลง หมายถึงผมรู้สึกว่าปีที่แล้วผมมีสล็อตเวลาหรือว่ามี schedule ที่จะต้องทำแล้วมันบีบตัวเองมากๆเลยจนทำให้เราไม่สามารถ ลากิจไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้ถึงแม้ว่าครอบครัวเราหมายถึงว่าเราจะไปเที่ยวกับครอบครัวเราเรายังไปไม่ได้เลยอะไรเงี้ยผมสัญญากับเขาแล้วก็ผมก็พูดกับครอบครัวไว้ด้วยว่าแบบปีนี้ผมจะห่วงเวลาการทำงานของผมให้น้อยลงแล้วก็มีเวลากับคนในครอบครัวผมให้ได้มากขึ้น
หรือว่าเป็นเพราะเป็นเขาเราเลยต้องให้เวลากับเขา
ผมให้เวลากับเขาอยู่เสมอนะครับผม ใช่ห้านาทีผมก็นับ
เออ
ใช่ ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างปาพอเขาปรับเปลี่ยนมาขนาดนี้มันติ๊กเพิ่มให้มา
<laughs> ไม่เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ day one ค่ะหมายถึงว่าเขา พยายามอุ้ยนี่แปลกๆนะสัมภาษณ์นี้มันแบบเหมือน
ถ้าเราตอบธรรมดามันจะไม่แปลกพอเราทักมาปุ๊บมันดู
อ๋อ
มีอะไรจะเพิ่มให้พี่
คือจริงๆเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาจะชอบหาเวลาแบบเล็กๆน้อยๆแวะมาหาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ช่วงวันแรกเชียร์มวยกันยังไงวันนี้ก็ยังเชียร์มวยกันเหมือนเดิมนะครับผม อ่าโอเค energy ดีครับเลิศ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 
ไม่มีบวกมั้งเลยเหรอ
อะไรนะครับ
พ พลังงานไม่มีบวกมั้งเลยเหรอ
อ๋อไม่เขาน่ารักอยู่แล้วน่ารักขึ้นทุกวัน
อ่า
คือให้เต็ม10มาตลอดก็เลย
ให้เต็ม10มาอยู่แล้วนำทุกคนมาหมดเลย
อ๋อ
พอใจยัง
ทะเลถามว่าทะเลไปกี่คนเห็นไปกันเป็นครอบครัว
ไปกับครอบครัวเขา
ใช่
ไม่แต่เหมือนมีสองคนในทะเลอ่ะ
มีพ่อแม่ผมด้วยฮะ
เอาเหรอก็เห็น
มีพ่อแม่ผมด้วยแล้วก็น้องสาวผมด้วยฮะ
ก็กว่าจะเลื่อนดูรูปรวมอ้าวอยู่รูปที่7แล้ว
ผมยังไม่ได้ลงเลยนะฮะว่าผมไปทะเลคุณ
มีคนเขารวมภาพมาแบบอ้าวพ่อไปกับพ่อแม่เลื่อน
อ๋อ
ใช่
ตั้งนาน
ชอบใส่ใจไงคนไทยชอบใส่ใจ
เป็นคนไทยทุกคน
คน
ตรวจบัตรประชาชนได้
คนไทยชอบใส่ใจ ครับผมประมาณนี้ก็ไปกับครอบครัวด้วย
เหมือนตอนนี้คนก็ชมว่าคู่เราเป็นคู่รักที่แบบลงตัวสุดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับผม อ่า ลงตัวได้นะครับผมแต่อย่าทำให้ผมรู้สึกกดดันกันนะครับผม ใจเย็นนะครับผมก็รู้สึกดีครับที่มีคนคอยให้พลัง positive กับเราแล้วก็มีคนคอย support เรามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงรวมถึงตัวผมแล้วก็รวมถึงตัวเขาด้วยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูความน่ารักของเราสองคนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
หลายคนก็อิจฉาไง
อ่า
อยากมีแบบนี้บ้างเนี่ยข้างหลังเขายกมืออยากมีแฟนบ้าง
จริงมะเนี่ย คือเขาเนี่ยจะเป็นคนคอยพูดอยู่ตลอดนะว่าเขาสนับสนุนเพราะว่าเขาอยากจะได้เห็นเขาชอบเห็นคนมีความรักที่ดีครับ
อ๋อใช่คือจริงๆอ่ะจริงๆรู้สึกขอบคุณมากๆที่ทุกคนเหมือนแบบ
support เนาะ
support ความรักของปรางแต่ปรางรู้สึกว่าจริงๆอย่างหนึ่งที่ปรางอยากแบบให้คนได้เห็นสิ่งดีๆเหล่านี้เพราะปรางอยากให้คนเชื่อมั่นจริงๆอ่ะว่าแบบความรักดีๆมันมีอยู่บนโลกจริงๆมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆถ้าแบบคุณแบบรักตัวเองมากพอแล้วก็แบบ เข้าใจตัวเองแล้วก็เจอคนที่ถูกต้องที่สุดอะไรประมาณนี้
คุณอาจจะเสียใจร้องไห้มา100ครั้งเพื่อคนคนหนึ่งนะครับผม
เอออะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เขินที่จะแบบแชร์
ใช่ครับผม
moment กับเขาอะไรอย่างเงี้ยพยายายามทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางข่าวคุณก็แล้วไปเทียบกับรักครั้งเก่าของเรา
โอ้มาแล้วเว้ย
เราอยู่กับฉันก่อนเราอยู่กับฉันก่อนนะฉันขอยืมตัวเธอกับเธอแป๊บนึง
เอาที่สะดวก
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะปางรู้สึกไงมันพอมันอยู่ดีมันก็มีเอี่ยวมาถึงเราทั้งที่มันก็ผ่านไปนานแล้ว
เออโยงโยงมา
ใช่ถ้าถามความรู้สึกหนูแบบเอาจริงๆไม่โกหกเลยจริงๆมันคงไม่อยากให้แบบถูกเอาไปโยงอยู่แล้วเพราะมันผ่านมานานมากๆแล้วแล้วแบบเวลาที่เราถูกเอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีเกิดคอมเมนต์อย่างที่หนูบอกหนูเป็นคนไม่ชอบให้มีคนมาทะเลาะมาอะไรกันอะไรเงี้ยอย่างหนูก็มีความรักที่ดีแล้วเป็นเรื่องราวที่สวยงามก็อยากให้โฟกัสในสิ่งที่สวยงามแต่ถามว่าเข้าใจไหมว่าทำไมคนถึงเปรียบเทียบมันก็คงต้องเข้าใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตของเราเองอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละค่ะหนูว่าสุดท้ายหนูอยากให้คนโฟกัสตรงที่แบบอยากให้ทุกคน
มันเป็นยังไงบ้าง อืม
รักตัวเองให้มากๆดีกว่าแล้วก็แบบ มองเห็นความสุขของตัวเองสำคัญที่สุด
อืม
อยาก cheer up ผู้หญิงด้วย
อ่า
หรือใครหลายๆคนที่แบบเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีในด้านความรักอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ อยากให้รักตัวเองให้มากๆขอให้มองความสุขตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ ปังเชื่อว่าสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ
วันหนึ่งเราต้องเจอความรักที่ดีใช่ไหมปา
ใช่ วันหนึ่งเราจะเจอความรักที่ดีค่ะ
ปางรู้สึกไงว่าหลายคนดีใจกับเรามาก
โอ้หนูขอบคุณมากเลย
รู้สึกไงกับ
ฟังได้เห็น
ดีใจกับที่วันนี้มีปางมีวันนี้มากๆ
หนูแบบโอ้โหขนาดนี้เลยหนูไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆก็ทำเพลงขอบคุณอะไรไปหลายอย่างแล้วแต่แบบวันนี้มันก็กลับมามีเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งปังก็ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆคือจริงๆไม่ใช่เพิ่งมาขอบคุณวันนี้หรอกตั้งแต่ที่เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตปังอยู่ในวงการนี้มานานมากๆเลยอะปังเจอพี่ๆปังพูดเรื่องราวชีวิตปังมาตั้งแต่แบบดียันทุกข์ สุข happy แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็อยากให้เห็นจริงๆจริงๆเอาชีวิตปังไปตั้งต้นก็ได้ว่าชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงค่ะความรักเองก็เหมือนกันแล้ววันหนึ่งเราอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่หรือว่าวันหนึ่งเราต้องเสียใจแต่ว่าอย่าไปท้ออะค่ะวันหนึ่งเราก็มีกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง
แปลว่าปางเห็นทุกคอมเมนต์ที่แบบที่คนส่งม
อย่างปางน่าจะเหมาะ
จริงๆเวลาที่เกิดเรื่องหรือว่ามีดราม่าหรือว่าอะไรที่เราต้องเข้าไปข้องเกี่ยวอ่ะจริงๆทุกคนก็จะพยายามส่ง
า
energy เหล่านั้นมาหาบางก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆที่แบบ
เออ
เขาอยากให้เรารับรู้จริงๆแหละว่าบางทีเราเป็นกำลังใจในด้านความรักที่ดีของเขาจริงๆนะหรือบางทีก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบโอ้โหดีใจด้วยมากจริงๆแต่ปังจะบอกว่าปังสัมผัสได้ถึง energy นั้นจริงๆนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คนข้างๆให้ energy เยอะขนาดเนี้ย
ปางรู้สึกไงว่าเมนที่คอมเมนต์เข้ามา เมนที่คอมเมนต์เข้ามามันเป็นพลังบวกที่จะพร้อมบวกแทนเราด้วย
เอาใช่
ฮะ
เรารู้สึกโอเคกับมันตรงนี้ป่ะ
แต่อยาก
รู้สึกว่า
ฮะ
ไม่ให้ใครมาแตะเราอะรู้สึกยังไงกับพลังบวกพร้อมบวกแทนเรา
ไม่เหมือนเมื่อกี้ที่ปางบอกว่าปางไม่ได้อยากเห็นคนมาแบบ
ใช่แต่แบบส่ง energy บวกได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบคือไม่อยากให้คนทะเลาะกันเพราะว่าเวลาที่เขาพร้อมบวกให้เรามันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่พร้อมบวกกับเขาเหมือนกัน
มันก็จะมีสองทาง
ใช่ก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยให้กำลังใจได้มองความรักเราเป็นสิ่งสวยงามแล้วเป็นกำลังใจที่เขาไปใช้ชีวิตอะได้
เออ
แล้วคุณได้ให้กำลังใจฉันไหมคะ
จริง อ่า เนี่ยคุณข้างๆสำคัญขนาดไหนกว่าอ่ะปลาคุณข้างๆสำคัญขนาดไหน
ผมให้กำลังใจเขาอยู่แล้วในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าโอ้ ไม่ว่าจะเรื่องไหนนะครับผมเขาก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่
เออ
ถูก เขาเรียกว่าอะไรฮะเกี่ยวโยงมาอยู่ตลอดเลยนะครับผมก็ เห็นใจเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเอ็นดูเขาเหมือนกันแล้วก็ คือผมก็รู้สึกว่าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องนี้เรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้ส่งผลกระทบหรือว่าส่งผลเสียอะไรกับเขาอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันดีจะมันดีแล้วที่มีคนให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ดีกว่าแบบมีคนไม่ชอบเราหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วโอบเป็นไงบ้างได้ยินทัศนคติเขาเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
ผมได้ยินทัศนคติที่ดีๆของเขามากกว่านี้อีกนะครับผม
โอ้
แต่ผมแค่อยากจะเก็บไว้เป็น
ส่วนตัวเหรอ
ส่วนตัว ใช่ครับใช่ผมไม่อยากบอกใคร
เออ
ครับผม
ถามปางก็ได้
เฮ้ย
ถามปางก็ได้
ครับผม
อ่ะโอเคครับ
ขอบคุณครับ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  โปรโมทไปแล้ว
เอาอันนี้เรื่องอันนี้เรื่อง
คนที่โชคดีกว่านี่แต่งให้พวกคุณทุกคนนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปแชร์ moment น่ารักน่ารักกันด้วย
อ่ะโอบกับปรางมาทางนี้ก่อนค่ะ
จริงมะเนี่ย
อ่ะโอบกับปรางมาทางนี้ก่อนค่ะ หนึ่งสองสามอ่ะพี่ อ่ะแป๊บนึงเออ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 
พรีเวดดิ้งอ่ะ ถ่ายพรีเวดดิ้งอ่ะ
ขอหวานๆสักหนึ่งรูปได้ไหมคะ
เฮ้ยช่องวันมันเลิศ ช่องวันมันเลิศว่ะ ตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน
โอ้ยอยากค่ะ แต่แล้วก็นี้นะคะสองพี่ตาพี่ตาข้างหน้านะขอบคุณค่ะ นี้ด้วยค่ะข้างหน้านี้ค่ะมาค่ะ พี่ตีพี่ตี
แถวบนนะแถวบน
อยากมีแฟนไม่แต่ง
อยากมีแฟน อยากมีแฟน ปางโอบปางโอบก็ม่วงจ้า
เขากลับมาฝั่งนี้ก่อนนะคะเขาให้กลับไปทางนู้นอีกแล้วอ่ะ
โอเคกลับมาทางนี้ก่อนนะโอเคอันหนึ่ง สองสามขอน่ารักน่ารักกินกันอีกนิดนึงได้ไหมคะ อันนี้ด้วยนะ
รอดูกระทู้เลยหัวข้อพาดข่าวเนี่ย เอางี้ ใจเย็นๆกันนะ โอเค ใจกันเย็นๆกัน